สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปวันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าถ้าอยู่ตรงหน้าคุณเขาจะบอกว่าให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะเลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าถ้าเกิดเขาอยู่ตรงหน้าคุณน่ะต่อหน้าคุณเลยเขาจะพูดว่าไงเขาจะบอกว่า วันเวลาที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเจ็บต้องฮีลใจตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นภาพบาดตาบาดใจของคุณนะก็อยากจะบอกว่า มันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ตอนนี้ ถ้าอยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่า มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคุณเลยเพราะว่าเขาก็ เสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่เขาเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้เขาเป็นอยู่ในตอนนี้คือก่อนหน้านี้คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะโดนแบบไหนจะเจ็บปวดยังไงเขาก็เป็นแบบคุณเลยเขาแพ้ในเกมความรัก ใครพูดใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจอะวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนอนดีกว่าฮีลใจตัวเองอะนอนร้องไห้เจ็บปวดเขาบอกว่าเขาอยู่ตัวคนเดียวเก็บตัว แล้วก็บางทีกลางค่ำกลางคืนน่ะเขาก็นอนไม่หลับนะ ออกมาจากเคหสถานแล้วก็มานั่งทำมิวสิกก็ได้ แล้วก็อยากจะบอกว่าเขามีการสอดส่องคุณ ทุกช่องทางนะคะ เขาเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองถ้าอยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าคุณนี่ จริงๆเลยไม่สนใจอะไร นิ่งเงียบแล้วก็สนใจแต่ทำมาหากิน บางท่านบางรายฐานะค่อนข้างดีไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็ บางท่านบางรายอาจจะนั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานที่โอเคแค่คุณทำแบบเนี้ยมันก็ มีความสุขในตัวของคุณเองแล้วอะอย่างเงี้ย ฉันเลิศหรือไม่ก็ฉันหล่อเท่เว้ยมีตังค์ใช้ สนใจแต่ทำมาหากินทำมาหากินเก่งแล้วก็เงียบเก่งนิ่งเก่ง บางท่านบางรายนี่ เขาให้มงคุณเลยนะหรือ เสื้อผ้าหน้าผม อาหารการกินเขาอยากจะบอกว่าเลิศ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณประกอบธุรกิจอะไรอยู่เขาก็อยากจะบอกว่าคุณประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจหรือเกี่ยวกับการงานแต่เขาก็อยากจะบอกว่าคุณรับภาระอะไรหนักเกินไปหรือเปล่าแบกรับอะไรที่มันหนักเกินไปไหมไม่ว่าจะเป็น เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย เรื่องทางบ้านหรือเปล่าเขามองว่าคุณทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำบางที เวลาที่คุณควรพักก็ไม่ได้พัก ถ้าอยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าอะไรเขาอยากจะบอกว่า เขา จะยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอะแล้วก็ เรื่องการงานอะไรอย่างนี้เขาอยากจะพักไว้ก่อนอยากจะพูดกับคุณอะอยากจะพูดคุยอยากจะเทเวลาเทคิวให้กับคุณ ถ้าได้อยู่ตรงหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าคำมั่นสัญญาสาบานที่เคยให้กันเขายังจำได้อยู่นะแล้วก็ คือบางท่านบางรายอาจจะไปสาบานสัญญาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไหมหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นทางการอะ อีกกรณีหนึ่ง ก็คือเขาบอกว่าอีก 1-3 เดือนเนี้ย คุณกับเขาจะเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งชัดเจนอาจจะมีการพูดคุยต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านบางรายอาจจะได้เข้าพิธีแต่งงานไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณแล้วก็ แบบว่า ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ก็ได้นะ ผูกข้อไม้ข้อมือเหรอหรือยังไง จะมีคำมั่นสัญญาที่ให้กัน เขาอยากจะบอกว่าถ้าเกิดมีใครเข้ามาในตอนนี้ในชีวิตคุณนะก็ขอให้คุณเนี่ยรีบตัดสินใจเถอะแต่ถ้าเกิดคุณยังมัวลังเลอยู่ ก็อาจจะ ต้องอยู่คนเดียวอยู่บนคานทองวิเวกของคุณต่อไป เหมือนกับแบบว่าเขามาขอความรักก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณยังปฏิเสธ หรือไม่เอาเขาอย่างเงี้ยประมาณว่าจะเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายถ้าเกิดคุณไม่ขึ้นก็คุณจะต้องขึ้นคานทองแทนนะ เขาบอกว่า คุณกับเขามีปัญหากันในเรื่องของความรักก็ได้ ถ้าได้อยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะเคยชินกับการที่อยู่เงียบๆนิ่งๆคนเดียวไม่สนใจคนนู้นคนนี้แล้วก็คุณมีวิธีการที่ดิ้นรนต่อสู้เอาชีวิตรอดของคุณน่ะถ้าได้อยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าในสภาวะหรือว่าบางครั้งเนี่ย หรือว่าแวดล้อมของคุณน่ะคุณก็นิ่งๆเฉยๆนะหรือว่าบางทีก็ หยุดนิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยต้องทำนู่นทำนี่เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดแต่ในขณะเดียวกันคุณก็เคยชินแล้วก็ชินชากับ การที่อยู่คนเดียวไหมหรือไม่ก็นู่นนี่นั่นมีสิ่งต่างๆรายล้อมรอบตัวทำให้คุณ เคยชินกับการสะดวกสบายก็ได้แต่เขาอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากทำอะไรก็พยายามลงมือทำนะแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำเดี๋ยวก็จะดีขึ้นอย่าซีเรียสถ้าเกิดคุณเกิดปัญหาอะไรขึ้นตอนนี้อย่าเพิ่งซีเรียสอีกกรณีหนึ่งก็มองว่าเขาอะอยากจะบอกว่าเขาถ้าเกิดการกลับมาครั้งนี้ มาขอความรักกับคุณแล้วคุณยังเคยชินนิ่งเฉยกับการที่แบบอยู่คนเดียวชินกับการที่อยู่คนเดียว นิ่งเฉยใส่เขา ก็อยากจะบอกว่าคุณจะอยู่บนคานหรือไงอะไรประมาณนี้ ถ้าอยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเกี่ยวกับการเงินก็อยากให้คุณเนี่ยมัธยัสถ์อดออมเข้าไว้ และถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องสภาวะแวดล้อมที่เป็นอยู่เขาอยากให้คุณอดทนอดกลั้น แล้วก็ จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งหวังไว้ในระดับหนึ่ง หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่างนั่นเอง ถ้าอยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าแบบนี้แหละเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขขอแต่งงานหรือไม่ก็นี่คุณงอนใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็จุ๊บนี่ เขาอยากมาบ้านช่องห้องหอเรือนชานบ้านท่านเคหสถานหรือไม่ก็ อะไรอะ ร้านอาหารร้านค้าเหรอ ถ้าจะอยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าตัวไกลกันแต่ว่าเขาก็รู้ความเคลื่อนไหวของคุณหมดเขามีพวกลูกน้องบริวารหรือว่ามีสปายอย่างเงี้ยคอยดูแล take care แล้วก็อยากจะบอกว่าเขาคอยดูแลเอาใจใส่คุณนะ ถ้าได้อยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าอยากให้คุณกับเขาได้เป็นครอบครัวกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าคุณอะเซ็กซี่จังเลยบางทีใส่ชุดอาจจะเป็นสายโด่งสายเดี่ยวก็ได้นะที่มันเนื้อผ้าบางๆหน่อยเขาอยากมีการปรับความเข้าใจแต่ว่ามันห่างไกลกันจังเลย เนี่ยเขาอยากทำแบบเนี้ยอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณที่สดใสอาจจะมีลูกด้วยกันก็ได้นะอยากมีลูกด้วยกัน เขาอยากจะ return แหละ ก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยากจะ return อยากกลับมาอยากแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็คือสถานการณ์ตอนนั้นที่ผ่านมาอาจจะเอาแต่ใจตัวเองแล้วไม่ยอมรับความคิดเห็นและไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งแต่ก็ตอนนี้เขาเปิดใจแล้วก็อยากจะคุยพูดคุยมองมุมมองอีกมุมมองหนึ่งมองว่าถ้าเกิดคราวนี้ เขากับคุณลงเอยกันลงรอยกันหรือว่าไปในทิศทางไหนสัญญากันว่าจะเป็นยังไงจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะดูแล support กันในด้านไหนอะไรอย่างนี้นะถ้าไม่เป็นคู่รักก็เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็อยากจะบอกว่ามันจะเป็นแนวทางที่ดีอะ The Sun ขึ้นแล้วเพื่อนๆ รีบเถอะค่ะชีวิตที่เหลืออยู่ต้องมีความสุขแล้วก็คนเราไม่ได้อยู่ถึง100 ปีนะ ทีนี้เราจะมา ขอคำแนะนำจากไพ่ว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะมันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น3 วัน 5 วันไม่เยอะไม่เยอะ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวคุณจะต้องมีการเดินทางแล้วคุณก็จะต้องแบบว่า มีปัญหาหรือว่างานอะไรเงี้ยต้องเป็นคุณอ่ะเพราะคุณอ่ะอึดถึกทนแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสติปัญญาในการที่จะคิดทำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะหรือบางท่านบางรายอาจจะได้มีการติดต่อสื่อสารกับ คนต่างถิ่นแดนไกลหรือชาวต่างชาติก็ได้หรือจะได้รับข่าวสารอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ คุณน่ะเป็นคนที่เก่งปฏิภาณไหวพริบดีฉลาด จะมีงานเข้ามาให้คุณทำมันเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่อยากจะบอกว่าคุณก็สบายๆอยู่แล้ว คุณแค่ใช้สมองสั่งการเดี๋ยวลูกน้องหรือว่าพวก คนใกล้ชิดใกล้ตัวคุณเนี่ยทำเอง เพราะว่าพวกเขาอะพร้อมทำงานให้อยู่แล้ว เพียงแต่เขาขาดหัวหน้าขาดผู้นำที่เก่ง ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับความเป็นธรรมได้รับความยุติธรรมบางท่านบางรายที่มีคดีความเนาะก็จะได้รับข่าวไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ทีนี้จะมาฟัง Romance Angel กันว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปดูซิ Romance Angel อยากจะบอกว่า อยากให้คุณกับเขาอะพูดจากันดีๆ หรืออย่างที่บอกแหละพูดจากันดีๆถ้าเกิด อยากจะลงเอยกันก็พูดกันดีๆอยากจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าไม่อยากเป็นเพื่อนกันอยากไปในทิศทางไหนอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครก็พูดกันไปเพราะว่ามันเป็นข่าวอะไรที่หนาหูมาทำให้คุณกับเขาร้อนใจแต่ไม่มีการเปิดใจคุยกันก็ได้แล้วมันก็ไม่เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันไง แต่ถ้าเกิดคุณเปิดใจคุยกันแล้วยอมรับในอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าไปในทิศทางไหน หรือถ้าบางท่านบางรายคุยกันเคลียร์กันแล้วเปิดใจคุยกันน่ะ ก็จะมีความไว้วางใจใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดใจคุยกันมัวแต่ระแวงระวังมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะความไว้วางใจแล้ว Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ย เปิดใจเชื่อใจไว้ใจ แล้วก็จะมีคนมาของ้อขอคืนดีบางท่านบางรายอาจจะได้ของขวัญของฝากของถูกใจ gift set หรือว่าสิ่งที่คุณชอบของโปรดอย่างนี้นะนี่เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยอะไรพูดเนี่ยทิ้งไป เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกคำพูดได้แต่ถ้าเกิดท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีจังเลยว่ะอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้และถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยหน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญหน้าแล้วคุณก็จงเลือกวิธีการต่อสู้ของคุณอย่างชาญฉลาดคุณมีเทคนิคแล้วก็เทคนิคในตัวเองอยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนที่คงแก่เรียนก็ได้หรือไม่ก็อาจจะมีความรู้ความสามารถเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่เก่งนะคะสามารถที่จะแบบว่า ศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตัวเองหรือไม่ก็อาจจะไปเปิดนู่นนี่นั่นเจอแล้วคุณก็ มันอยู่ในสมองคุณอยู่แล้วไงแล้วความรู้เหล่านั้นน่ะมันช่วยคุณได้ ในสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงถ้าเกิดคนนู้นคนนี้มีปัญหาคุณก็สามารถที่จะช่วยแก้ไขไขปัญหาให้เขาได้อะค่ะ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า ตอนนี้มันมีปัญหาอุปสรรคใช่ไหมแต่จงอดทนนะ จงวิริยะอุตสาหะแล้วก็ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็บังเกิดขึ้นว้าวอย่าท้ออย่าท้อเพื่อนๆมันเป็นบททดสอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยแสดงให้เห็นว่า ผลงานของคุณเนี่ยมันเป็นคุณเป็นคนทำไงคนอื่นเนี่ยอาจจะมาชุบมือเปิบหรือว่าเอ้ยมาสวมรอยไม่ได้ไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเปิดโปงให้เองว่าผลงานเนี้ยคุณเป็นคนทำคนอื่นจะได้เห็นแล้วว่าคุณเป็นคนทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้คุณนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเนี่ยมีความอเรินมากเลยแต่ถ้าเกิดภัยมาถึงคุณนี่เขาเอาจริงเอาจังมากทีนี้จะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายนะไพ่ของเรานะจะมีราศีเมษราศีพฤศจิก <laughs> แล้วก็เมษแล้วเมษจะเมษมาเยอะแยะทำไมเอามา แล้วก็เมษธนูสิงห์มีนพิจิกกรกฎขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้แล้วเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันของเพื่อนๆกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าถ้าอยู่ตรงหน้าคุณต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าอะไรเขาอยากจะบอกว่าเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปได้ไหม มันจบไปแล้วแต่เขาอยากจะบอกว่าอยากเริ่มต้นใหม่ เขาก็รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ดีเลย คือตอนนั้นอาจจะเชียร์ใครแล้วป่ะเชียร์ฝ่ายอีกฝ่ายตรงข้ามกับคุณน่ะ เขาอาจจะออกนอกหน้ามากเกินไปทำให้คุณเนี่ยออกแรงแล้วก็เสียแรงเปล่าแต่ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่ามาเขาจะให้ความเป็นธรรมให้ความยุติธรรมแล้วเขาอยากจะพาคุณออกไปจากสถานที่ที่มัน ไม่ดีสิ่งที่ เหมือนกับแบบว่ายังไงอะร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะหรือวันเวลาที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแบบรุนแรง ถึงขั้นบ้านแตกสลายขาดไม่ได้พูดจากันดีๆเลย อยู่ๆก็บอกเลิกกูเฉยอะไรประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าเนี่ยกลับมาดีกันแบบนี้ได้ไหมเนี่ยคืนดีกันไป ทานอาหารหรือไม่ก็นี่ ชนแก้วกันเนี้ย แล้วก็ พูดคุยกันมองตาซึ้งใจ ก็อยาก return นั่นแหละ อยาก return แต่ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดเขาไม่ทำเรื่องที่ไม่ดี คุณกับเขาก็ยังเป็นคู่รักกันไม่ใช่เป็นแค่อดีตอะไรประมาณเนี้ย เขาน่าจะตัดสินใจให้ความเป็นธรรมให้ความยุติธรรมกับคุณนะไม่น่าปล่อยปละละเลยคุณเลย อ๋อเขาบอกว่า ภายใน 1-3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวจะมีอะไรที่ข่าวดีหรือไม่ก็ สิ่งที่เขาทำประสบความสำเร็จแล้วก็เขาจะมาเริ่มต้นขอโอกาสขอคืนดีคือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณน่ะเดี๋ยวซันขึ้นแล้ว ตอนนี้เขาก็ต้องทำหน้าที่มีภาระก็คือพาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคนที่เขามีความสัมพันธ์ชัดเจนอะไปเที่ยวไปพักผ่อนก่อน แต่ก็อยากจะบอกว่าใจอยู่กับคุณใจอยู่กับคุณ แล้วก็ตอนนี้เขามีปัญหาอะไรก็อยากจะบอกว่าเขาไปปรึกษากับคนที่เป็นโสดเป็นม่ายแล้วก็ มีเงินใช้อย่างนี้ ถ้าได้อยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าอยากให้คุณแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการเผชิญหน้าอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือผู้หญิงที่มีฐานะดี หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องคนรู้จักคนที่ เป็นเศรษฐีนีมีเงิน ถ้าเกิดปัญหาตอนนี้เกิดขึ้นนะ อยากให้คุณปรึกษากับคนคนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะดูดีมีเสน่ห์ออร่าหน้าตาดีไม่สนใจเรื่องเกี่ยวกับความรักแต่ว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมีลูกน้องมีบริวารบางท่านบางรายอาจจะชอบเลี้ยง สัตว์ก็ได้นะสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยจิตใจดี กรณีที่บางท่านบางรายมีใครที่เพื่อนๆเปิดใจคบอยู่เขาก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้อยากให้คุณน่ะ ดูให้ดีๆนะเรื่องเกี่ยวกับความรักอ่ะ อย่าเพิ่งไป รีบตัดสินใจคบเขาหรือว่าให้ใจเขาเทใจให้ทั้งหมดอยากให้คุณน่ะดูไปนานๆดูอีกสักหน่อย แล้วถ้าตอนนี้ บางท่านบางรายที่เป็นโสดเป็นม่ายอ่ะ ก็อยากจะบอกว่าให้พิจารณาเขาใหม่อีกรอบได้ไหม ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารกันถ้าได้อยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าอะไรเขาอยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความเจริญก้าวหน้าธุรกิจการงานหรือ ปัญหาอุปสรรคหรือผลงานอะไรต่างๆที่คุณสร้างสรรค์มันออกมาเนี่ยคุณจะได้รับความนิยมมากขึ้นบางท่านบางรายจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานก็จะปรับให้สูงขึ้นถ้าเกิดเป็นการเล่าเรียนก็จะดีขึ้นนะคะถึงขั้นระดับน่าพอใจ ถ้าได้อยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าอะไรเขาอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก คุณจะได้รับความสมหวังแน่นอน ถ้าได้อยู่ต่อหน้าคุณเขาอยากจะบอกว่าอะไรเขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณวาดหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักมันสำเร็จ แล้วก็มันสมหวังทุกประการนะคะ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านมาเท่าไหร่เนี่ยนะคุณก็ยังครองใจเขาอยู่การจากลาของคุณกับเขาในตอนนั้นอาจจะเป็น รักกันแต่มันต้องจากลากันแต่ก็อยากจะบอกว่ายังไงคุณก็ ยังเป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็ยังสามารถที่จะ ควบคุม control เขาสั่งการเขาได้ได้คุณคนเดียวนะคุณได้คนเดียวคนอื่นไม่ได้คนอื่นเขาไม่ยอมค่ะ ทีนี้เราจะมาฟังคำแนะนำจากไพ่กันนะคะว่า ขอคำแนะนำจากไพ่กันว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไป ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่า บางท่านบางรายที่มี ผลงานหรืองานอะไรก็แล้วแต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเพิ่มการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าอุ๊ยเราจะดีไหมงั้นงี้ เป็นรองใครไหมไม่ เพียงแต่คุณ อะไรนะโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็คุณก็จะ เห็นเองว่าเฮ้ย มันคุ้มค่ากับค่าเหนื่อย ยังไงคุณก็ต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือบางท่านบางรายมีการเรียนรู้อย่างเข้มข้นเกี่ยวกับสื่อศาสตร์ลี้ลับอะไรอย่างนี้นะไม่สนใจอะไรหรือเปล่า แล้วก็บางท่านบางรายก็ ตอนนี้ รู้สึกว่าคนอื่นจะเดาใจไม่ถูกว่าคุณต้องการอะไร หรือบางท่านบางรายอาจจะ มีมุมของตัวเองอยู่กับตัวเอง ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าให้เพื่อนๆทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วก็แผ่บุญกุศลให้ถึงตัวเรา เทวดาประจำตัวเรา แล้วก็ค่อยให้เจ้ากรรมนายเวรนะไพ่เจ้ากรรมนายเวรขึ้น บางท่านบางรายเป็นโรค ป่วยเรื้อรังอะไรหรือเปล่า อาจจะเป็นตั้งแต่ช่วงบนจนมาถึงช่วงเอวอย่างเงี้ยไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าความสุขสมหวังความสำเร็จ จะบังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ บางท่านบางรายจะได้คู่ครองที่ดี แล้วก็กิจการจะเจริญก้าวหน้าทำอะไรก็จะผ่านฉลุย ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความสุขสบาย หรือบางท่านบางรายแบบ มองโลกในแง่ดีอารมณ์ดีเนาะ ก็อยากจะบอกว่า เดี๋ยวสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะสนับสนุนให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็คุณจะมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอกาสเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คือโอกาสเนี้ยมันมาถึงคุณแล้วอะมันจะมีความเจริญก้าวหน้าแบบว่าโอกาสมันไม่ได้มาถึงเราบ่อยๆนะ มันจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักคุณจะได้โอกาสนั้น แล้วก็สิ่งที่คุณวาดหวังไว้คุณจะสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น บางท่านบางรายนี่บุญเก่าหนุนนำแล้วก็ ความสุขความ สมปรารถนาบังเกิดขึ้นกับคุณ โอกาสดีๆมาถึงคุณแล้ว ทีนี้เราจะมา ฟังโรแมนเจอร์กันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปโรแมนเจอร์บอกว่าคุณมีความน่ารักในตัวเอง สามารถดึงดูดคนรักหรือว่าความสุขได้ พูดจากันดีๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ จะได้เจอคู่แท้ คู่รัก ที่แบบว่าให้เกียรติกันนะ ไม่ได้เกลียดนะ ให้เกียรติกัน แล้วก็จะมีการมองตาซึ้งใจจะได้ไป เที่ยว แล้วก็ อยู่ในโหมดแห่งความสุขนะคะ ทีนี้จะฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน้าว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจตรงใดทิ้งไปนะ เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกคำพูดและก็ ทุก ท่านได้ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่รู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปฏิหารพระพลีขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องนะคะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน เอาละการอยากบอกอยากสื่อสารว่าทำตามสัญชาตญาณของคุณได้เลย คุณมีสื่อเซนส์ คือสื่อเส้นของคุณเชื่อถือได้มากแม่นยำในตอนนี้ เอาละการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณน่ะ มีความรู้ความสามารถหรืออาจจะเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว ก็อยากจะบอกว่า บางครั้งบางเรื่องทิ้งมันไปบ้างก็ได้ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจบ้างก็ได้นะคะ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีสมาธิแล้วก็ตั้งสติให้ดีๆ ว่าจะทำอะไรเรียงลำดับนู่นนี่นั่นว่าจะทำอะไรนะคะ อะไรที่สำคัญทำก่อนเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้คุณมีสติมีสมาธิทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณคิดรอบคอบแล้วก็อย่าล่าช้าในการดำเนินงานหรือปฏิบัติงานของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าความปิติความสุขบังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ เพื่อนๆคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนี่ท่านมีความห้าวหาญแล้วก็มีการปกป้องคุ้มครองคุณแบบเข้มข้นเข้มแข็งมาก คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยมองท่าน เอาจริงเอาจังมากเลยนะคะ ยานพาหนะเขาหรือว่าเขาจะขี่พวกเสือสิงโตอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนท่านปกป้องคุ้มครองคุณเต็มที่เลยนะ แล้วก็มีความโกรธศัตรูคุณด้วย ถ้าเกิดเขาทำอะไรนี่ระวังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณลงโทษได้เลย ทีนี้จะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าใดเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีมีน ราศีธนู ราศีสิงห์แล้วก็เมถุนตุลกุมขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมขอย้ำนะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันสำหรับผู้ที่รับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย โดยเฉพาะ FC ของเราขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ